สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮอตดีและเพื่อน OFFiCIAL ครับ
ขออนุญาตนะครับหรือท่านอยากได้นะครับไปที่ยกมือได้เลยนะครับ ยกมือได้เลย เราจะเดินมาหาท่านก่อนหอมๆตอนนี้เป็นก้อนทดลองใช้นะครับอ่าเดี๋ยวแจกเสร็จก่อนเรามีของที่จะมาแจกให้อยู่เออ
โอ้
เบิดแล้วพา
เมิดแล้วฮะเหลือแต่ถุง
เอาวะจ้า
เหลือ เอาบ่จ้ะแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เราจะมาแจกวันนี้มาแจกเป็นพิเศษเลย ผู้ชายที่รูปหล่อที่สุดในวง
เออ
เป็นไงฮะเป็นไงเจอคนรูปหล่อแล้วพูดไม่ได้สักที
เอาทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว
ว้าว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 สวัสดีน้องๆ
น้องแม่ที่ข้างล่างเนี่ยแกก็พอมึงอีกคนน่ะ
เฮ้ยสบายดีหรือเปล่า
ไม่สบายก็จะมาดูมึงเหรอ
ข้าสบายดี ขอเสียงหน่อย
ไอ้เฮีย
เฮ้ยว้าวว้าวขอเสียงหน่อย
ไอ้เฮีย
ว้าวให้ขอเสียงหน่อย ไอ้สัส
มึงก็เก็บไว้จากหน่อยแหน่ในแขวมึงอะนะ
บ่มึงไม่เขียวเนาะ
เอาว่ามีแขวติ ยิ้มแบบอายุ 18 ปี
สิบแปดปี
18 ปียิ้มให้สาวๆอุ้ยสายตาแม่
ยิ้มเห็นเขียวเนี่ยจ้ะ
โอ้ยพระธิดาเอ้ยมันมีเขียวจ้า
อุ้ยพันธิดามาสิ
อย่าฮะอย่าอย่ากัดลูกกูนะเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
อย่ากัดเด้ออย่ากัดองค์หญิงเด้อ
กัดจังไหนหักเขียวแล้วเมียนั่น
ยิ้มแอบแบบยิ้มแบบอายุวัยกลางคนประมาณสัก 45
สี่สิบห้า
ครับ ยิ้มแบบอายุ 70 อ่ะ
เจ็ดสิบ
อุ้งอิงอยาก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 ให้พ่อเก๋ยิ้มแบบอายุเท่าไหร่
ลอยจ้ะ
อือฮึมันมากล่าวว่ามันต้องพอเป็นผู้ว่า
ไอ้หาชั่วหาชั่วกูรู้หักเนาะ
เอาหัวใส่กัน
นิสัย
บ่หัวเสียบใส่มันบ่กล้าว่าเนาะมันบ่กล้าว่าปฏิดาเนาะมันต้องพอเป็นผู้เว้า
เออ
ยิ้มแบบอายุร้อยยี่สิบปี
นี่บอกพ่อไม่ยิ้มโลดมึงว่าเอามันก็
เอาเพิ่นขึ้นมาหลายแท้
บ่มาสิไปใส่หัวหน้าปูสาดอยู่นี่ยับนี่สามเทื่อแล้วเด้นี่
ฮะ
ปกติพี่น้องปูอยู่พุ่นเด้
เออ
ยับมาบริเวณที่ยับมาแล้วก็ยับออกมายับมาบ่สะอ่อนไปได้สะอ่อนอยู่หม่องนี้เนี่ยมาเบิ่งนี่
มองใดล่ะ
เนี่ยอยู่หม่องเนี่ยพี่น้องสิเบิ่งจังไดใส่ได้แนวเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
นี่นั่งอยู่นี่สิเบิ่งจังไดเนี่ยเอา
แม่นปฏิมาจองตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ามองเนี่ย
มาแต่ตีสี่ครับ
ผมมาได้ตีสี่
มาแต่ตีสี่ถามว่าเขาเจ้ามาแต่ใสถามเบิ่งเนี่ยเอา
มาแต่ใสกับคุณแม่
อืม
มาแต่เฮียน
โอ้ย
ก็หูอยู่ดอกว่ามาแต่เฮียนนั่นน่ะ
ถามถามพี่น้องเพิ่นแหน่
ถามมาจังไหนเก
ฟังคุณมาหลายบ่
ฟังใส่มาหลายบ่พี่น้อง เอาเอาจังสิยกมือมาพี่น้องฟังใส่ยกทั้งเล็กๆน้อยๆพ่อมายกมือดูเอาเออมาที่นี่ เอาพี่น้องฟังทั้งพี่ได้ปะเนี่ยเอาทั้งทั้งบันพ้นสา พี่น้องเวียงคูพี่น้องทาบอหนองคายยกมือมาดูปะเนี่ยเอายกในแม่ยกแม่ในแม่แพ้พี่น้องแล้วเด้
เอออะผู้หญิงผู้ใดมันก็ไม่มีเมียบ่มีผัวขอเสียงแหน่
กลุ่มนี้ว่าท่านใดจักคนเดี
นี่ล่ะสมน้ำหนาบ่กูหาหลายบ่มีผู้ใดเอาเมีย
จังไหนจะกล่าวแล้วเจะของได้ไปหรือเปล่าเนี่ย
ว้ายเมียผมเป็นพัน
ปาดหลายคนพันคนเลยติ
มึงว่าคิดได้คิดละคนข่อยมันเป็นพันน่ะนะ
พันแล้วก็ไปพันแล้วก็ไปมันว่า
แม่น
โอ้ยน้องเออปวดผู้ดีใจบ่เหมือนนี้อุ้งอิงดีใจไหมลูกที่มีโอกาสมายามพี่น้องทั้งผาบอหนองคาย
ดีใจจ้ะ
เออบรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้ว
อ่า
หลังจากโควิดยาวมาตั้งสองสามปีเหยียบมันบ่รอด อันนี้ก็อันนี้ก็ไข่โควิดได้นี่ รอดจากโควิดมาจังเป็นสังสี่ได้นี่
กะจี้หน้าตาอ้ายว่าเป็นจังซี่เด้
ว่าอย่าว่าไอ้ายตอนเฒ่าก็พอเขาอีกคนน่ะ
รอก็บอดอีก
เจ้านี่นะ
พ่อโจ
นี่
พ่อโจเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นรอก็พ่อ
อุ้ย ตะกี้ตะกี้
กะจี้
พ่ออย่ายอมได
บัดที่นี่บัดที่นี่เป็นจังไหนคือเป็นแบบนี้บัดที่นี่
โควิดสแตกข่อยนี่แหล้ว
ปาดมันเหี่ยวแล้วติเกะ
ถูก
ตะกี้หนาทางดังคมเลย
แม่น
อุ้ยโชคดีเนาะ
ข่อยไปเจอโปรโมชั่น
โปรโมชั่นนี้หยัง
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเสริมหน้าไหม
เฉิมหนาไหม
อืมครีมเด้ง
อิหยังก่อ
ครีมหน้าเด้ง
ชีพหนาเด้ง
เออโบท็อกโบเชิกอหย่างเกาะ
โอ้ยอย่าว่าโบทอกต่อ
ฉีดหนึ่งแถมหนึ่ง
เลยใส่สองเลย
ถูก
ฮะโชคดีได้อุ๋งอิง
จ๋า
โควิดเนี่ยตะกี้แล้วหนาทางดังคมเด้อยู่น้ำกันก็พอมานี่ยี่สิบสามสิบปีแล้วได้นี่
อืม
ตะกี้หนาทางดังคมโชคดีโควิดจ้องไว้หันใจอยู่เนี่ยตัวนึง
อุ๊ย
โอ้บาปกูต้องสูงหยอกไม่เป็นเนาะ
สงสัย ยานที่สุดคือยานพระพระธิดา
ครับ
เอาอย่าหลาเฮ็ดหยัง
วะ เออ
เออ
ผู้มาปูสาดไว้แต่เว้นถามเพิ่นเพิ่นจะอยู่ฮอดเวลาใดหมอลำมื้อนี้ลินฮอดจักโมงก่อ
ครับ จักโมงก่อนปัดแกงสอดแกงเลยตะเวนบ่ขึ้นบ่หนีดอกเนาะ
ฮะ
เมื่อนี้ตะเวนบ่ขึ้นบ่หนีแต่ว่ามืออื่นสิเดินทางไปแสดงอยู่กทม
ครับ
นะครับ พี่น้องทางกทมกับท่าเด้อมืออื่นเดินทางไกลจักหน่อยหนึ่งจากนี้ไปกรุงเทพจักกิโลคือแม่
ครับ พุ่นแล้วบอกหกเจ็ดร้อยหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลพุ่นแล้ว
มา ก็คือมาเรียนตนกับของสิเดินทางไกลแต่บัดนี้
คนหลายๆจังซี่ต้องเตือนพี่น้องจะน้อย
เตือนว่าจะไหนเก๋
พวกมือไว้ก็มี
เออคนมือไว้ก็มีเนี่ยคนมิจฉาชีพก็มีคนคิดบ่ดีจังซี่ก็มี
ครับ คือต้องคือ
เตือนไปได้เก๋
คือยังผมจะเสีย
เออ
ว่าน่าเกิดเกิดว่าน่าเกิดขึ้นก็เกิด
พ่อผู้ใดนั่นพ่อ
ไปอ่ะ
ผู้ใดน่ะ
อืม
มึงตื่นแล้วบ่
พุ่นพุ่นไม่ต่อพุ่นไม่ต่อพุ่น
ทีมงานแมวล่าออกมาหยอกพี่หยอกน้อง
ครับ
พอสร้างหอดเวลา
เออ โอ้ย
เงียบเงียบ
อันนั้นมองประธานอยู่แห้งมึงเอ้ยมึงขี้กากถือกินข้อมึงแล้ว
โอ้ป้าคือหลายแต่งานฟรีบ่นี่คือยังไง
ได้
งานฟรี
ท่านเก็บบัตรนี่บ่มีเด้คนนี่ขึ้นมาเนาะ
บ่ได้ยินเพิ่นเว้าติเวอร์
ว่าจังใด
เพิ่นว่าของฟรีเบิ่งในเบิดมืออัน
ของซื้อ
เบิดมือก็บ่เบิ่ง
เอาสาวน้อยตอนนี้ตั้งแต่เก็บบัตรกับอาญะแทบทุกงานเนี่ย
ครับ
แม่น
เออ
พี่น้องสังเกตเวลาเฮาไลฟ์สดเวลาประทำการแสดงอยู่กรุงเทพมหานคร
เมียน
เกือบได้ย้ายสังกะสีแต่ละมือนี่แย่กันเขาแย่กันเขา
อันนี้งานแรกส้มฟรี
อันนี้งานแรกชมฟรี
แล้วก็งานแรกหน้องค่ายตั้งแต่โควิดเนาะเขา
งาน
ครับครับ
มาเนาะ
ครับ
นั่น
เดี๋ยวเตือนภัยแล้วสักวันเอ่อเออเอ่อเพราะว่าเก๋นี่ประสบมาเลย
เออ
พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเฮามาทางฝั่งใส่ก็มาหลาย
บาสปลาไหล
หลายผู้หลายคนหัวหน้าถามมันว่าพี่น้องสิอยู่สอดแจ้งบ่ผมถามแล้วครับบ่แจ้งบ่พอสามโมงเช้าบ่หนี
เออ
คร
บ่มีเพิ่นหันีบ่ได้เด้
บ
เป็นหยัง
อืม
เพิ่นบ่มีเรียกขวมกลับบ้านเพิ่น
กูว่าสิเหรียญนะมันเหรียญกวนแล้ว
สมบ่สมน้ำหนาบ่
เอามาเตือนภัยมาเตือนภัยพี่น้อง
อ่า
เออ เจอมาสดๆร้อนๆเลยมั้
ครับวังวังแรกนี่ละ
อ่า
ผมยังมาเข้าห้องน้ำ
เออ เจอยังล่ะพี่
มีคนลวงกระเป๋าเงินผม
ปา
ฮึ
ด
ล่วงกระเป๋าเงินเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ เงินข่อยก็ว่าหลายดอก
จักบาท
จักบาทละเจ๊
สองสามร้อย
ปาด
แล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้
แต่ว่าว่าเป็นอย่างเราขากลับมา
เป็นหยัง
ข่อยร่วมขึ้นก็ได้สี่พัน
โอ้ย
แสดง
บักห่าต้มมึงเอ้ยหือโอ้ย
ย่านย่านยังมันย่านยังมันมันย่านแน่
โอ้ย
มึงน่ะเป็นตาย่าน
ก็แม่ง
มันญาติดีๆเลยบอกเกณฑ์มันมาถือกันกับแม่งดิปฏิดาซ้ำขามันเนี่ย
เอาบ่
มาพี่
แตกสาวเหรอ
มาพี่แล้วคอยบอกน้ำนะพี่
นี่อย่างน้อง
มานี่ พี่น้องขาสังเกตได้ปะค่ะ
จ้า
ถ้าแม่นเอาหูออกนี่แม่นได้นี่ก็ว่า
แม่นหยังเอา
มึงว่าตาไหนกูตบ
กับปลาไหลล่ะว่าสิว่าปลาไหลนั่นล่ะ
มึงก็ว่าก่อนมัน
เขาบอก
โอ
แก้มันแก้แค้นได้คอย
คนนี่เนาะ เออไอ้ถามไอ้ถามเนี่ย
จ้า
คนนี่ก็มีหลายรูปแบบเนาะ
เอา
คือกันกับไก่.